ใครว่าพออายุเยอะแล้วการเรียนรู้จะต้องถูกจำกัด อย่าให้อายุเป็นกรอบกั้นการเรียนรู้ เพราะที่นี่บ้านปันรัก แหล่งเรียนรู้สำหรับผู้สูงวัยในยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ ยังเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันความสุข มีเพื่อนๆให้พูดคุย ทำกิจกรรมร่วมกัน เรียนฟรีกิจกรรมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย อย่างวันนี้ที่สตังมาก็เป็นวันอังคารค่ะ คลาสเรียนก็จะมีการสอนเล่นเครื่องดนตรีไทยอย่างขิม ที่นอกจากจะช่วยพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีแล้ว ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง และฝึกสมาธิการใช้มือผสานกับการฟังค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะมีครูผู้เชี่ยวชาญคอยสอนอย่างใกล้ชิด หลังจากเรียนขิมเสร็จ สตังก็เดินไปต่อกันที่คลาสสอนทำมาลัยจากผ้าขาวม้า ใครที่ชอบงานฝีมือแบบไทยๆเนี่ยต้องหลงรักแน่นอนค่ะ มาลัยจากผ้าเหล่านี้นะคะ ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังเป็นของฝากที่มีความหมายลึกซึ้ง แถมใช้งานจริงได้อีกด้วย นอกจากนั้นยังไม่พอที่นี่ยังมีคลาสบรรยายธรรมะเพื่อเติมเต็มจิตใจ และนั่งสมาธิของมูลนิธิบ้านอารีด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่นี่ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ แถมยังจิตใจสงบอีก หากใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาได้ที่บ้านปันรักกันนะคะ มีกิจกรรมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และสามารถติดตามตารางกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจ เฟซบุ๊ก ของสมาคมบ้านปันรักได้เลยค่ะ